วันนี้เราจะมาพูดถึงว่าทำไมหุ้น Amazon ถึงน่าสนใจ รายได้หลักของ Amazon ก็คือ online store มันก็ตามนั้นเลยก็คือมาจากการขายของออนไลน์ Physical Store ก็คือจะมี Amazon Fresh แล้วก็มี Whole Food ที่เป็นหน้าร้านเหมือนเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรทำนองนี้ ส่วน Third Party Seller Service เนี่ย มันก็จะคล้ายๆ Shopee บ้านเรา ที่เป็นตัวกลางการซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้าอะไรทำนองนี้แล้วเราก็ได้ส่วนต่าง ต่อมาเป็น advertising ก็คือเป็นการทำโฆษณาให้สินค้าเราเนี่ย search มาแล้วคือสินค้าหรือ หรือเว็บไซต์อะไรเนี่ยจะขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆ ก็จะมีแบบ หนึ่ง สอง สาม ถ้าเราจ่ายตังค์เป็น advertise ไปเนี่ยมันก็จะอยู่อันดับที่หนึ่งคือตรงนี้เลย ต่อไปเป็น subscription model ใช่ไหมไม่ไม่รู้ว่าหลายคนรู้หรือเปล่าว่า Prime Video เนี่ยเป็นของ Amazon ใช่ ก็เนี่ยมีคอนเทนต์เป็นเนี่ย Lord of the Ring ตอนนี้มี Beast Game มีใครดูแล้วบ้าง มีทำ Amazon Music ด้วย มีทำ Gaming แล้วก็มีทำ e-book แบบ Reading แล้วก็มี Prime Day ก็คือสมัครสมาชิกปุ๊บ ก็จะส่งรวดเร็วอาจจะได้ภายในวันนั้นเลย นี่ก็คือในส่วนของ Subscription ต่อมาในส่วนของ AWS ก็เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกแหล่งรายได้หนึ่งแล้วก็อื่นๆ ซึ่งไตรมาสที่ สี่ เนี่ยก็ Amazon เนี่ยรายงานว่ามีรายได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด billion ดอลลาร์สหรัฐ โดยแบ่งเป็นกำไรขั้นต้นคือ Gross Profit เนี่ยเป็น แปดสิบแปดจุดเก้า แล้ว Operating Profit ก็คือกำไรจากการดำเนินงานเนี่ย ยี่สิบเอ็ด ล้าน ยี่สิบเอ็ด billion ซึ่งมาจาก AWS เนี่ย สิบ billion ละ เดี๋ยวเราจะมาพูดกันต่อว่า AWS เนี่ยคืออะไร แล้วก็มีจากช่องทางอื่นอีก สิบ billion แล้วกำไรสุทธิของ Amazon เนี่ยก็คือ ยี่สิบ billion net profit แล้วทำไม Amazon ถึงน่าสนใจ อย่างแรกเลยก็คือมันรายได้มันโตขึ้นทุกปี ถ้าอย่างที่เห็นกราฟเนี่ย เห็นไหม นี่มันขึ้นแบบนี้แล้วเรามาเจาะลึกตรงอ่ะ AWS Revenue สีม่วง ดูตั้งแต่ปี สองพันสิบห้า เนี่ย ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้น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  เนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนธันวาก็ขึ้น ต่อมา Online Store ก็คือ เป็นการค้าขายออนไลน์ ซึ่ง Amazon เนี่ยเขาเก่งอยู่แล้วด้าน e-commerce เนี่ย ก็ขึ้นมาเรื่อยๆเลยเนี่ยทุกคนดูสีน้ำตาลเนี่ย ต่อมา Physical Store มันก็ก็เรื่อยๆ ขึ้นบ้างลงบ้าง ต่อมา Third Party Seller Service นี่ก็ขึ้นขึ้นเยอะเหมือนกัน ต่อมา Advertising Revenue ก็อาจจะเพิ่งมีก็เติบโตเติบโต Subscription Service เริ่มปีนี้อ่ะขึ้นมาขึ้นมา ก็ถือว่าในหลาย ๆ ธุรกิจเนี่ย ก็เติบโตได้ดี ตั้งแต่ AWS ออนไลน์ Online Store Third Party Subscription ก็หลายๆส่วนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเติบโตดีในทุกๆปี อย่างที่ทุกคนเห็นอันนี้ก็คือเป็น Market Share ของ e-commerce company in ยู เอส ก็อันดับหนึ่งก็เป็นใครไปไม่ได้ นอกจาก Amazon ก็คือเขาเป็นโนหนึ่งทางด้าน e-commerce เลย ต่อมาที่น่าจับตามองต่อมานี่ก็คือ ด้าน Cloud Computing จะเห็นได้ว่านี่ AWS Market Share เนี่ยอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำรองลงมา Azure ของ Microsoft แล้วก็ Google Cloud ของบริษัท Alphabet ถ้าดูจากตรงนี้ก็คือ Amazon Web Service เนี่ย ก็เป็นแบบว่ารายได้เนี่ยเยอะมากเนี่ยยอดขายเนี่ยเติบโตแบบงี้เลย ก็เป็นธุรกิจที่น่าสนใจมาก แต่หลายคนยังไม่รู้จัก AWS เรามาทำความรู้จัก AWS กัน AWS คือบริการให้เช่าเครื่องมือต่างๆ เช่น Server Network เพื่อไปใช้ทำงานประมวลผลด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ อย่างเช่นแบบเราจะสร้างเว็บเงี้ย เราก็ไปใช้เครื่องมือใน Amazon Web Service ใน AWS ได้เลย เราก็สร้างเว็บได้เลย แต่ว่าเราต้องเสียตังค์ตามที่ใช้แค่นั้น แอปพลิเคชัน Machine Learning ผ่านอินเทอร์เน็ต แค่มีอินเทอร์เน็ต ก็สามารถใช้ AWS ได้ทันที นี่ก็เป็นเครื่องมือของ AWS ที่มีให้ ก็จะมีแบบ Server Networking Database นี่เราก็ดูไว้คร่าวๆ ไม่ไม่ได้เข้าใจลึกขนาดนั้น วันนี้จะมาให้แค่เห็นภาพรวมของอหุ้นตัวนี้ว่ามันน่าสนใจยังไง ไปกันต่อ ต่อมาคือเรื่องของ Streaming จำได้ไหม Prime Video เนี่ย ก็ไม่ใช่เล่นๆนะ เป็นการเก็บข้อมูลของ United States ก็คือในสหรัฐอเมริกา คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบสี่ ก็หามาได้เท่านี้ ถือว่าแข่งกับ Netflix เนี่ยสูสีเลยนะเนี่ย Prime Video เนี่ย กับ Netflix เนี่ย กินส่วนแบ่งไป Prime Video กินส่วนแบ่งไป ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ Netflix ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ถือว่าสูสีกันเลยทีเดียว และในสำหรับด้าน Music Streaming ก็แน่นอนอันดับหนึ่งคือ Spotify เราอาจจะยังสู้เขาไม่ได้ แต่ว่าตอนนี้คือเราอยู่อันดับที่ ห้า นั่นเอง เรายังต้องตาม YouTube Music Tencent Music Apple Music แต่ว่าเนี่ยก็คือธุรกิจนี้มันก็เติบโตเหมือนกัน ก็ให้เห็นว่ามันเติบโต อ่ะ แล้ว Amazon เนี่ยยังมีโปรเจกต์เกี่ยวกับด้านอวกาศ แล้วก็ยังจะทำเรื่อง Telehealth Telehealth คือการที่เราปรึกษาการแพทย์ทางไกลแบบว่าเราป่วยเราไม่มีเวลาไปหาหมอ เราก็สามารถคุยกับทาง Amazon แล้ว Amazon เนี่ยก็จะส่งยามาให้ถึงหน้าบ้านเราเลย ซึ่ง Amazon เนี่ยเขาเก่งเรื่องโลจิสติกอยู่แล้ว เพราะว่าเขาทำอีคอมเมิร์ซยิ่งถ้าเขามาเล่นในธุรกิจยาเนี่ย มันก็เป็นอะไรที่น่าจับตามองมากๆ ยังไม่หมด Amazon ยังจะทำชิปของตัวเอง ชิปเซมิคอนดักเตอร์ เรียกได้ว่า Amazon เนี่ยจะเอาแบบทุกอย่างเลยคือมีหลายธุรกิจมาก ก็เลยนี่คือเหตุผลว่าทำไม Amazon ถึงน่าสนใจ